การขายสบู่เพื่อปลดหนี้ปรากฏว่าขายสบู่เนี่ย2 ล้าน คนก็สงสัยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า
เรื่องการติดพนันเพจบางเพจออกมาบอกว่าคุณฝนธนสุนทรติดพนันครับ
โปรเจกต์ปลดหนี้เนี่ยตัวตนเนี่ยขายสบู่ได้2 ล้าน แล้วก็ปลดหนี้สำเร็จนี่คราวนี้แต่คนน่ะมันไม่เชื่อไง
คุณฝนบอกนะครับยืนยันแม้ว่ากระแสจะโจมตีหนักขนาดนี้พี่กายก็จะยังคงร่วมงานกับสบู่กายาแล้วก็ตัวของคุณส้ม
หลังจากที่เพจดังอย่างอีกี้ขยี้ข่าวเนี่ยได้มีการออกมาเปิดคำใบ้นะผู้ชมเกี่ยวกับ โปรเจกต์ปลดหนี้ฮะตอนนั้นก็โหสงสัยกันว่าคือใครคนเนี่ยก็มาใบ้มากมาย ล่าสุดเนี่ยก็คือ ฝนธนสุนทรนะผู้ชมต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งราชินีลูกทุ่งนะน้องอาร์มต้องบอกว่าเรื่องหลังจากที่เกิดเนี่ยแฟนคลับเนี่ยก็ตกใจกันนะว่าเป็นคุณฝนจริงหรือเปล่า ประกอบกับเรื่องราวเนี่ย มันประดิษฐ์ติดต่อกันเนี่ยอย่างต่อเนื่อง คือมีการประกอบเรื่องเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องหนึ่งเนี่ย ดารานักร้องสาวเนี่ยติดหนี้ ปรากฏว่าตอนนั้นคุณฝนเนี่ย ได้มีการขายบ้าน เอากันเป็นเรื่องกันอีก ทีนี้ล่าสุดโอ้โหมันมีการวิจารณ์กันอย่างหนักนะคุณผู้ชมว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่คุณฝนเนี่ยออกมาพูดนะฮะว่า มีการขายสบู่เพื่อปลดหนี้ ปรากฏว่าขายสบู่เนี่ย2 ล้าน คนก็สงสัยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย คุณตรีชฎาที่เป็น CEO เนี่ยได้มีการออกมาแถลงข่าวนะน้องงามต้องบอกว่า คอมเมนต์เนี่ย ยับนะ ต้องบอกว่าคอมเมนต์นี่คือแบบ จับโป๊ะกันสุดๆ เพราะหลังจากที่ CEO ออกมาแถลงเนี่ยเขาบอกยืนยันนะว่าคุณฝนเนี่ย เป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์ใช่ไหมน้องอาม
จะมีการไปเชื่อมโยงกันว่าคุณฝนธนสุนทรเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในแบรนด์นี้อะไรยังไงนะครับบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าววันนี้ของคุณส้ม CEO ของแบรนด์และสบู่กายาแล้วก็โปรเจกต์ในการปลดหนี้นะครับผู้ชมครับมีการหลั่งน้ำตาเลยนะเพราะว่าก็กดดันนะครับจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเยอะครับอย่างที่พี่กายเกริ่นไปว่ามันมีเพจออกมาแฉหนักมากว่าเรื่องนี้เนี่ยเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่หรือไม่เป็นการทำธุรกิจปกติทั่วไปหรือเป็นการทำธุรกิจเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่นะครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับโดยคุณฝนธนสุนทรเนี่ยเธอมีการเปิดใจในวงแถลงข่าวเหมือนกันนะครับบางช่วงบางตอนมีการโฟนอินเข้ามานะครับเนี่ยครับหากเราไปย้อนดูการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยนะครับทางคุณส้มตรีชฎานะครับแน่นอนว่าเธอเป็น CEO แล้วก็ผู้บริหารของบริษัท The Generous จำกัดนะครับเกี่ยวกับแบรนด์สบู่กายาเนี่ยครับพร้อมกับทนายความนะครับนั่งแถลงข่าวกันถูกโจมตีหนักมากครับเกี่ยวกับการทำแบรนด์นะครับโดยมีคุณฝนธนสุนทรครับเป็นพรีเซนเตอร์นี่เธอบอกนี้คุณฝนเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์นะและไอ้โปรเจกต์ปลดหนี้เนี่ยครับว่าเป็นแชร์ลูกโซ่เป็นโปรเจกต์หลอกลวงชาวบ้านจริงเท็จอะไรยังไงครับเห็นว่าเตรียมที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับ TikToker แล้วก็บุคคลบางคนนะครับที่พาดพิงแบรนด์ในทางที่เสียหายเนี่ยครับ คุณตรีชฎาย้ำว่าแบรนด์สบู่กายาเนี่ยครับเธอทำมา
อืม
5 ปีแล้วนะเน้นการขายแบบปากต่อปากใช้ดีจนเพื่อนทักก็สามารถรับไปขายในราคาส่งได้นี่และเป็นสบู่ที่มีการนำนวัตกรรมจากฝรั่งเศส
อืม อืม อ่า
มามีงานวิจัยเอกสารอะไรต่างๆพร้อมยืนยันนะครับแล้วก็ให้ตรวจสอบได้นะครับ
อืม
ส่วนเรื่องโปรเจกต์ปลดหนี้เนี่ยครับส่วนไอสาเหตุที่ใช้ชื่อว่าโปรเจกต์ปลดหนี้เนี่ยนะครับคุณส้มบอกว่าเมื่อก่อนครอบครัวตนเองเนี่ยมีหนี้และสามารถปลดหนี้ได้อย่างรวดเร็วมากนะครับจากการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยอยากจะแบ่งปันความรู้
อืม อืม อ่า
คือคอร์สเนี่ยพี่กายเขามีการเปิดคอร์สสอนกันนะ
อืม
การทำธุรกิจขายสบู่กายาแล้วก็คอร์สไอ้ปลดหนี้อะไรเนี่ยเปิดคอร์สอะไรกันอย่างเป็นจริงเป็นจังเป็นทางการนะครับจึงมีการอยากให้คนอื่นเนี่ยได้ปลดหนี้เหมือนตนเองคุณส้มบอกนะครับยืนยันว่าธุรกิจที่ทำเนี่ยไม่ได้ขายแบบแชร์ลูกโซ่นะครับขายเหมือนสินค้าทั่วไปเลยนะครับ
อืม อืม อืม
จำหน่ายในรูปแบบสินค้าทั่วไปนะครับเหมือนกับบุคคลที่ขายแบรนด์สินค้าอื่นๆครับ
โดยที่ในรูปแบบธุรกิจของเรานะคะไม่ใช่ลักษณะของการแชร์ลูกโซ่หรือแม้แต่ธุรกิจเครือข่ายที่หลายๆท่านอาจจะมีความกังวลนะคะ ของเราคือการทำธุรกิจออนไลน์ซื้อมาขายไปค้าขายตามปกติเลยแล้วก็ เหมือนกับแบรนด์อื่นๆเลยนะคะที่มีการ ผลิตสินค้าจำหน่ายสินค้าทั้งปลีกและส่งเท่านั้นเองนะคนที่ เป็นลูกค้าส่งของเราก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะเข้ามาติดต่อขอรับสินค้าไปจำหน่าย ค่ะแต่สิ่งที่เราทำเพิ่มเติมนอกเหนือจากการแค่ส่งสินค้าให้เขาเนี่ยสิ่งที่เราทำเพิ่มเติมก็คือการดูแลหลังการขายนั่นเองการให้ความรู้ในการจำหน่ายนั่นเองนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ย ขายได้หมดจริงๆและในส่วนของการโยนออเดอร์แจกออเดอร์อันนี้ผิดกฎหมายข้อใดหรือไม่อันนี้ยืนยันได้ว่าไม่ผิด ให้เรารู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจเราเลือกที่จะไม่อ่านเท่านั้นเอง นะคะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่เรารับเข้ามาแล้วมันเป็นพลังลบในใจเรา เพราะบางท่านใช้คำพูดไม่น่ารักอันนี้ต้องจริงๆนะคะสำหรับบางท่านที่ตั้งคำถามโดยบริสุทธิ์ใจเรายินดีตอบนะคะแต่ทุกครั้งที่เราตอบกลับไปแน่นอนค่ะว่ามันก็จะมีคนที่ใช้คำพูดไม่น่ารักมาโต้ตอบกันอีกนะคะแล้วถ้าหากว่าเราไม่ปิดคอมเมนต์อาจจะมีคนที่ถูกดำเนินคดีจริงๆมากขึ้นก็ได้ ส่วนนี้ด้วยดังนั้น ต้องเป็นคนที่เลือกเสพค่ะเลือกเสพอะไรที่อ่านแล้วไม่สบายใจขออนุญาตยังไม่อ่านก่อนในช่วงนี้ต้องการแก้ไขปัญหาต้องการที่จะ ฮีลใจตัวแทนจำหน่ายต้องการที่จะมีสมาธิในการทำงาน
นี่คุณส้มก็ยืนยันนะบางช่วงบางตอนก็เรียกได้ว่า
โอ้โห อ่า มีการสอนฟรีด้วยนะ
กดดันนะน้ำตาไหลพี่กายในการแถลงข่าวนะครับปรากฏว่าคุณฝนธนสุนทรเองมีโอกาสได้ชี้แจงเหมือนกันคือโฟนอินเข้ามาในระหว่างแถลงข่าวนะครับสาเหตุหลายอย่างเรื่องการติดพนัน
อืม อ่า อืม
เพจบางเพจออกมาบอกว่าคุณฝนธนสุนทรติดพนันครับ
อืม
แล้วก็ขายบ้านใช่ไหมพี่กาย
มีการขายบ้านด้วยก่อนหน้านี้
ติดพนันขายบ้านแล้วก็
เหมือนว่าเอาหาเงินใช้หนี้อ่ะแล้วก็มีการพูดนะฮะว่าโปรเจกต์ปลดหนี้เนี่ยตัวตนเนี่ยขายสบู่ได้2
อืม
ล้าน
อ่า
แล้วก็ปลดหนี้สำเร็จนี่คราวนี้แต่คนนะมันไม่เชื่อไงว่า
อืม
จริงเหรอแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันมีคอมเมนต์นะฮะบอกว่า คุณฝนเนี่ยไม่น่าใช่แค่พรีเซนเตอร์
อืม
เพราะมีการเรียกว่าบอสฝน
คือเรียกบอสใช่ไหมหลายคนบอกเอ๊ะเป็นอะไรแสดงว่าเป็น
บอสฝนโอ้โห
ผู้บริหารหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณฝนก็มีการเปิดใจนะครับในการโฟนอินนะครับซึ่งคุณส้มเนี่ยมีการโฟนอินให้คุณฝนเนี่ยชี้แจงนะครับเบื้องต้นคุณฝนบอกว่าคือไม่คิดจะฟ้องร้องใครนะครับคนที่พาดพิงทำให้เสียหายเนี่ยพร้อมกับชี้แจงเรื่องประเด็นการติดหนี้นะครับติดพนันแล้วก็เรื่องการขายบ้านไว้ค่อนข้างจะชัดเจนครับ
มันมาได้ยังไงเราก็เลยมองว่า ถ้าเกิดว่า เราจะไปนั่งพูดนั่งแก้มันก็ไม่จบสักทีเพราะเรื่องนี้มันนานมาแล้วแต่ว่าขอยืนยันตรงนี้นะคะว่าพี่ฝนไม่เคยติดการพนันนะคะไม่เคยติดการพนันอันนี้ยืนยัน 100% ค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องขายบ้านได้ไหมคะ
ได้ครับ
พี่ฝนเห็นที่มีคอมเมนต์โจมตีว่าพี่ฝนขายบ้านเอาเป็นหนี้ต้องขายบ้านทิ้งและยังจะมาช่วยคนอื่นปลดหนี้อยู่หรือจะเอาเงินคนอื่นไปช่วยตัวเองปลดหนี้กันแน่อันนี้พี่ฝนตอบว่ายังไง
โอเค ไหนๆได้พูดแล้วเรื่องขายบ้านนะคะเรื่องขายบ้านมันมี คือมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ที่บ้าน ก็สัมภาษณ์ปกติค่ะคุยโน่นนี่นั่นปกติแล้วก็คุยเรื่องผลงานแล้วก็คุยเรื่องอนาคต ซึ่งพี่ฝนชอบทำการเกษตรใช่ไหมคะแล้วพี่ฝนก็เลยบอกว่าพี่ฝนในอนาคตพี่ฝนฝันยัง แบบ ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านสอนทุกคนก็จะเห็นว่าพี่ฝนฝึกทำปุ๋ยทำโน่นทำนี่อันนี้ก็คือฝึกตัวเองเพื่อว่าเราจะไปทำสวนไปอยู่สวนแบบนั้นอนาคตบั้นปลายเกษียณหลังจากเลิกร้องเพลงนะคะ เราจะอยากไปอยู่แบบนั้นเขาเลยถามว่าอ้าวถ้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วบ้านหลังนี้ล่ะ พี่ฝนบอกโอ๊ยถ้าเราไปอยู่ขนาดนั้นบ้านหลังนี้ก็คงต้องขายแล้วมั้งเพราะเราต้องไปอยู่บ้านสวนแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ ยังไม่ได้ประกาศขายบ้าน ยังไม่ได้มีการประกาศ
ไม่ได้ประกาศขายบ้านแต่ว่าพูดจริงว่าโอ๊ยถ้าเราถึงขั้นนั้นที่เราไปทำสวนไปมีสวนไปอยู่แบบสบายสวรรค์บนดินเป็นสิ่งที่เราปรารถนาแล้วบ้านหลังนี้ก็คงต้องขายแล้วมั้ง
ค่ะ
ก็คือเขาพาดหัวไปพาดหัว
แค่นั้นเองค่ะแล้วมันก็ คืออาจจะฟังไม่จบหรือว่าฟังไม่ได้ศัพท์หรือว่าฟังแค่อ๋อต้องขายบ้านอะไร
ค่ะ หรืออ่านแค่พาดหัว
พาดหัว
อะไรรู้แค่พาดหัวว่าฝนจะขายบ้านแล้วแต่ก็นิดนึงว่านักข่าวว่าเขาก็ขอเราว่าขอพาดหัวแรงๆได้ไหม
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเราก็แบบเรียน
ค่ะ
นี่ก็มีใช่ไหม
นิเทศมาเนาะแบบพาดหัวมันต้องแบบเคาะหัวเนาะคนถึงสนใจนู่นนี่นั่นแต่เรา
เพิ่งรู้ว่า ข่าวสด
หารู้ไหมว่ามันจะมากระทบเราแต่ว่าถ้าคนได้ฟังเนื้อหาตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆมันก็จะเป็นอย่างที่ฝนเล่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะฟังให้ฝนเล่ากี่รอบก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่ามันคือความจริง
นี่ครับก็เป็นเสียงของคุณฝนนะประเด็นแรกเลยคุณฝนยืนยันว่าไอ้เรื่องติดพนันจะขายบ้านเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ติดพนันอย่างแน่นอนนะครับส่วนสาเหตุการที่จำเป็นจะต้องขายบ้านนะครับไม่ได้มีหนี้หรือว่าสูญเสียสินทรัพย์ให้กับการพนันแต่อย่างใดนะเพียงแต่จะไปซื้อบ้านเล็กๆบ้านสวนใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับคุณฝนบอกนะครับยืนยันแม้ว่ากระแสจะโจมตีหนักขนาดนี้พี่กายก็จะยังคงร่วมงานกับสบู่กายาแล้วก็ตัวของคุณส้ม CEO ที่เป็นเจ้าของตัวจริงเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวนะที่เรียกได้ว่าชื่อเสียงเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงนะแฟนคลับหลายคนบอกว่า
มันจะพังอะไรเพราะเธอเนี่ยต้องบอกว่าเป็น ดีว่าในแนวของลูกทุ่งเนี่ย
เธอเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงลูกทุ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเสียงเธอเนี่ยสร้างมานายาวนาน
โอ้โหมาทั้งติดพนันทั้งแชร์ลูกโซ่
เป็นเรื่องที่ใหญ่
มีการอวดอ้างสรรพคุณอีกคือเพียบไปหมดทีนี้ก็แม้แต่เธอก็ไม่ฟ้องใครด้วยนะก็ถือว่ายังจิตใจดีก็ถือสมกับเป็น
ไม่ฟ้องใคร
ราชินีลูกทุ่งอีกคนนึง